อุ๊ย ตักไม่ได้ ตักไม่ได้ โอเค แค่นี้พอ เดี๋ยวตักน้ำเชื่อมหน่อยหนึ่ง นี่ นี่คืออะไรเอ่ย แฟบ แฟบ แฟบหรือเปล่า ไม่ใช่แฟบนะทุกคน นี่เป็นมันสำปะหลังทุกคน ย่าต้มก่อนนะคะ ก่อนที่จะเชื่อม ต้มสุกแล้วค่ะ จะยกลงแล้วก็จะตั้งกระทะเคี่ยวน้ำตาลนะคะ งานนี้ก็จะใช้น้ำตาลทรายค่ะ พอไหม พอไหม น้ำตาลพอไหม ใส่เกลือนิดหน่อยพอนะคะทุกคน เพราะว่าตอนที่ย่าต้มมัน ย่าใส่เกลือไปหน่อยนึงแล้ว มันก็จะมีรสนิดหน่อยแล้วนะคะ สักสองขีดพอนะ หวานมากไม่ได้ทุกคน น้ำหนักเริ่มมาแล้วทุกคน อีหมูทำขนมบ่อยๆเนี่ยเริ่มมาแล้วนะคะ บอกกับหมวยว่าย่าจะไม่ทำขนมแล้วนะ รู้สึกว่าอ้วน ความอ้วนเริ่มมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย หมวยก็บอกไม่ดีนะ <laughs> ไม่ดีนะ หนึ่งชิ้นลงไปแล้วนะ อุ้ยร้อนอ่ะ อืม อุ้ยโอ้โห มันร้อนมันร้อน มันย่าต้มสุกแล้วนะทุกคน ทีนี้ ถ้ามีหัวกะทิก็ราดด้วยหัวกะทินะ เออ เพิ่มความอ้วนทุกคน อันที่จริงก็มีนะ แต่ย่าขี้เกียจคั้น มะพร้าวย่าขูดไว้ในตู้เย็นนะมี กินอย่างนี้เลยค่ะ กินอย่างนี้ก็พอแล้ว แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ น้ำหนักนะ <laughs> ได้แล้วนะคะ เนี่ย เป็นเพราะดูป้าออนรู้ไหม ดูป้าออนแล้วก็เขาปิ้งมันน่ะ ย่าก็อยากกินใช่ไหม แล้วมันห้านาทีมันไม่มี แต่อันเนี้ยเป็นมันสำปะหลังนะทุกคน มันมันสำปะหลัง แต่ก็ทำได้เหมือนกันนะทุกคน แต่ความนิยมเขาไม่ค่อยนิยมกันใช่ไหม แต่ถามว่าทำได้ไหม ทำ ทำได้ ทำกินได้เหมือนกัน สีเหลืองสดใสสวย เหมือนกันเลยทุกคน ย่าก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่า มันจะงวดจะแห้งลงไปนะคะ แล้วก็คอยกลับอยู่เรื่อยๆ เพราะข้างบนมันจะไม่ถึงน้ำเห็นไหมคะ มันก็จะไม่ น้ำ น้ำเชื่อมมันก็จะไม่เข้าเนาะ ก็จะคอยกลับอยู่เรื่อยๆ เอาข้างบน ลงข้างล่าง ใช้ได้แล้วนะคะเนี่ย สุกแล้ว อันที่จริงมันสุกตั้งแต่ย่าต้มแล้วทุกคน เพียงแต่เอามาใส่ในน้ำเชื่อม แล้วก็เคี่ยวให้น้ำเชื่อมมันแห้ง ซึมเข้าไปใน ในมันเนาะ ใช้ได้แล้ว เสร็จสวยงามด้วยนะเนี่ย ใสปิ้งเลยทุกคน ใครไม่เคยลองลองได้นะคะ ไม่มีมันห้านาทีก็ลองมันสำปะหลังได้นะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ กับการเชื่อมมันนะคะ มันสำปะหลังนะคะ ลองดูค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะ